เยอะไปปะวะปกติพี่แต่งตัวแค่ครึ่งนาทีนะมันยากตรงที่อยู่ในรถ
มัน มันเออใช่แล้วมันก็กระดุมเยอะด้วยอ่ะ
ถ้าถ้าทำเกินสามนาทีบทลงโทษคือมอสแก้ผ้าโดดจากรถพี่ไป
โอ้ โห
อ่าไม่ไม่ลองดูว่าได้ไหมสามนาทีถ้าเกิดแพ้เนี่ยเรามีบทลงโทษเก็บไว้อยู่แต่ว่าไม่ไม่เอาถึงตายเอาแค่พิการเฉยๆโอเคพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เอาเป็นเสื้อเหลืองเกงก่อน
เสื้อค่ะ
โอเคแล้วผมโยนเสื้อให้ผมจะถ่วงเวลาคุณในการให้ทีละชิ้นแล้วจับเวลากันสามนาทีนี่สี่ใช่ไหมตีให้เดี๋ยวเลขห้าแล้วเริ่มหนึ่ง
พร้อมค่ะ
สองสามอ่าห้าพอดีแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จะเห็นปะเนี่ย
โอ้เปลี่ยนเร็วมากครับโอ้โห
หวัดดีเพื่อนบ้าน
อันนี้
เพื่อนบ้านเห็นหมดแล้ว
กลับรถเนี่ยตรงเรากลับรถเนี่ยเอาเร็วเร็ว
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไงเกงเกงไหน
เสร็จแล้ว นี่นะเกลมาแล้ว
เกงไหนเกงไหน
ฉันกลัว
ไปเกงไป
อะไรวะ
โอ้รถแรงรถแรงไปนี่กางเกงในต้องใส่ด้วยไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห พระเจ้า
เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ
พระเจ้าเร็วเร็วก่อนก่อนถึงคอนโดก่อนถึงคอนโดเร็ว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 
โอ๊ย มันแน่นมากเลย
อยาก อยากจะช่วยเสียเหลือเกินได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โห ไม่อยากออกจากรถแล้วเนี่ย อุ้ยเวลาเหลือเลยเนี่ยโอ้โหไวอยู่นะ
ถอดบ่อยถอดเก่ง
โอ้โหแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหเรียบร้อยเสร็จยังเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โห
เสร็จแล้ว